ผมว่าบางคนเนี่ย อาจจะเคยประสบปัญหาแบบผมนะ ก็คือ มีความเครียด มีความ อึดอัด คับแค้นใจ มีความกังวล แต่ ไม่รู้จะ ไปคุยกับใคร คนวัยทำงานอย่างผมเนี่ย ต้องเจอกันทุกคน ทุกคนวัยทำงานต้องมีความเครียดแน่นอน แต่ปัญหาก็คือ ไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะ ไปอธิบาย ความเครียดนี้กับใคร กับเพื่อน เพื่อนก็มีภาระ มีความเครียดมากพออยู่แล้ว เขาคงไม่มานั่ง ฟังเราหรอก ใช่ไหมฮะ กับพ่อกับแม่ก็ ไม่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ อาจจะ ไม่รู้สิ อาจจะคุยได้มั้ง แต่ว่า ผม รู้สึกว่าน่าจะไม่เข้าใจเรา ดีไม่ดีด่ากลับมาซ้ำอีก <laughs> แต่ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ประสบปัญหาเหมือนกันทุกคน เหมือนกับทุกคน ไม่ว่าจะเครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องสุขภาพ นะ ผมไม่รู้จะ ไปคุยกับใคร และวิธีที่ผมจะ รู้สึกว่า ดีที่สุด เป็นทางออกที่ดีที่สุดในการระบายความเครียดนั้นๆออกมา นั่นก็คือ การคุยกับกล้องนี่แหละครับ นี่คือ ที่ระบายความเครียดของผม เมื่อก่อนผมก็เคยทำนะ คุยกับกล้อง อัดเสร็จก็ เอามาเปิดดู ว่ากูคุยอะไรออกไป แต่ก็ไม่ได้ลงโซเชียลนะ พอถึงจุดจุดหนึ่งเนาะ เราก็ ถึงเวลาแล้ว ลองให้คนอื่นที่เขาน่าจะมีความเครียดเหมือนเรา ได้ดูบ้าง เผื่อ คลิปนี้จะเป็นเพื่อน กับทุกคนที่มีความเครียดอยู่ตอนนี้นะครับ ลองคุยกับกล้องดู คุยเสร็จแล้วก็ คือคุณอยากจะ ระบายเรื่องอะไรก็ ระบายออกมาเลยนะ แล้วก็มาดูเปิดดูกล้องว่า เราคุยอะไรไปบ้าง เพราะว่ามันช่วยได้ ระดับหนึ่งนะ ก็ไม่ต้องลงโซเชียลหรอกครับ ก็เก็บไว้ดูว่าเราเครียดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ ช่วยได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีวิธีการระบายความเครียดยังไง ลองคอมเมนต์ดูนะครับ เผื่อคนที่มาดูจะได้เอาไปใช้บ้าง แล้วก็ผมด้วย